เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อลูกสาวน้องวีจิสำหรับหนุ่มศรรามที่มักจะออกมาอัปเดตความน่ารักของน้องวีจิให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด แถมสาวน้อยยังฉายแววความน่ารักน่าเอ็นดู จนทำให้พี่ๆต่างพากันเทใจให้กับน้องวีจิไปตามๆกัน และเมื่อไหร่ที่คุณพ่อมีเวลาว่างก็มักจะพาลูกสาวเดินทางไปท่องเที่ยวทะเลอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งช่วงเวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกัน ก็ต้องบอกเลยว่าน้องวีจิและคุณพ่อหนุ่มมีความสุขมากๆ แถมโตขึ้นคุณพ่อก็ยิ่งห่วงลูกสาวมากขึ้นทุกวัน ส่วนด้านคุณพ่อก็ยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ถึงจะรับงานในวงการเยอะแต่ความหล่อของศรรามก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ล่าสุดศรรามได้ออกมาเผยภาพเดี่ยวของตนเองลงอินสตาแกรมในลุคเสื้อสีขาว ส่งยิ้มหวานๆหล่อละมุน สไตล์โอป้ามากๆ ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามากดไลค์กดแชร์ภาพความหล่อของศรราม สนั่นไอจีเลยทีเดียว ถึงจะเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแล้ว แต่ศรรามก็ยังดูหล่อไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนสมัยหนุ่มเลย และถึงจะมีอายุ 49 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป๊ะมากค่ะ